ปรุงอย่างดีมานี่คิวต่อไปใครเฮ้ยมึงไม่เสริมดวงมั้งเหรอวะ กูเริ่มเหนื่อยกูแล้ว
คุณสาย เอาที่ครับผมออกนั่งขัดสมาธิ
เคลียร์ต่อเนื่องเลยนะคุณใส่อะ เอา กูแดกจนเยี่ยวกูจะแตกแล้ว
นั่งขัดสมาธิ
อ่ะพี่ช้างเอาไปกินเล่น
เมื่อกี้
เอามา
อ๋อ
นั่งอัตมา เอา
พม่ามอนนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ
อ๋อเมื่อกี้ร้องไห้ผัวโดนตีคราวนี้เมียโดนตีผัวจะร้องไห้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูกันอาวุธอยู่ไหน ขอนั่งหายใจแป๊บนึงก่อน นี่กูสอนนะโยม เนี่ยถ้าบวชเป็นพระจะเวอร์ชันนี้เลยรู้ป่ะ เวอร์ชันแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะนั่งมองอ่ะ อาตมาขอ แล้วกันนะ รู้ไหมโยมผี จะไปไม่ไป ถ้าไม่ไปอาตมาจะขอตี รู้ไหมพวกมึงเนี่ยทำให้กูหยาบคายรู้ป่ะ ไอ้ผีปกติกูเรียบร้อยนะกูพูดเพราะรู้ป่ะ จะจ๋าตลอดรู้ไหม เนี่ยพวกมึงเนี่ยเป็นตัวการรู้ไหมฮะ มามึง ออกมา เวสะหุสะเวสะหุสะออกไปเลยอีเวนทั้งผัวทั้งเมียละมึงไป สายนี้นะพูดเพราะไอ้ไม่ทางไอ้สัตว์นะ ผมไม่ออก ไปปีศาจ ออกไป ออกไปซะออกไป ออกไม่ออก ทั้งผัวทั้งเมีย ลูกชายนั่งหน้างงเลยไป ไอ้เหี้ย มึงอย่าไปคุยมึงอย่าลืมไปคุยที่สังขบุรีนะว่ากูเก่งมากเลยรู้ไหม เข้าใจป่ะ ไป มึงว่ากูเก่งไหม เออ ไป กูโคตรเกลียดผีเลยอ๋ออยู่หานี่ก่อนมาอาวุธกูอยู่นี่แล้วมึงจับ ตักขะทอวุธทองเวสุวรรณวุฒทอง ไป ขะทอวุฒทองเวสุวรรณวุฒออกไปตักขะไป ตักขะทอ ตักขะทอวุฒทองตักขะทอ ออกไปอีฮา กูว่าไม่ใช่ผีเข้าแล้วไอ้เหี้ยโดนของตักขะทอไปไป ไป ไป ไปซะ ขะทอวุฒทองซักขะทอวุฒทองเวสวรรณวุฒทอง ไป ออกไปเลย
ทนไม่ไหวแล้วแจ๊
ออกไป
ว้ายไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไป
ว้ายไม่ไหวแล้วว้าย
สักขะทาพุทธังเย็นจมตีนไป ออกไปซะมึงอีหอไป
เฮ้ยไหวแล้วโอ้ยโอ้ย
หลุดไป สักขะทา
ว้ายไม่ไหวแล้ว ไหวไม่ไหวไปแล้ว
ไป ไปหลุดไป
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
หลุดไป
เฮ้ย
อีหออยู่มาหลายปีนะไป ฮะฮะ
ไม่ไหวแล้วแจ๊บไม่ไหวไม่เอาแล้ว
ออกไปสักขะ
ว้ายไม่เอาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยายเท้าแตกหมดแล้ว ว้าย ว้ายมาไอ้ไอ้ไม่อยู่แล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไปเลย หลุดไปไอ้ผีไอ้ห่า คันหนวดเหลือเกิน เนี่ยแหละพวกผีเป็นอย่างนี้แหละดื้อด้าน ดื้อด้านดื้อด้านดื้อด้าน โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยไหว้โอ้ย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 กราบสวยโอ้ ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจ อะไร อะไรวะ อ๋อ เฮ้ยชีวิต ถ้ากูเรียกเงินนี้กูว่ากูรวยใจหายเนาะ คนละพันเนาะพอ200 คนนี่ก็200,000แล้วเนี่ย นั่งแม่งไอ้เหี้ยจนตะตุ่มกูดำหมดแล้วเนี่ย จริงๆกูนั่งเล่นดัมมี่ยังได้ตังค์นะ ไอสัตว์จะได้มันด้วยเล่นดัมมี่เนี่ย อะไร คือนั่งเล่นดัมมี่ยังได้ตังค์เนี่ย แต่ถามว่าถ้ากูเรียกตังค์เนี่ย มนุษย์น้องมนุษย์ ถูกป่ะคนจนมีอีกเยอะที่ไม่มีตังค์ กูน่าจะเป็นอาจารย์คนเดียวมั้งไอ้เหี้ยที่แบบตรงเนี้ย ถูกป่ะแล้วแต่ศรัทธาถามว่าแม่จริงอย่าเอาตังค์เนี่ยไอ้เหี้ยเราค่าน้ำค่าไฟกูเปิดแอร์ได้เดี๋ยวถูกป่ะล่ะ มันก็เอาเนี่ยมาช่วยแล้วกูเติมไปนิดนิดหน่อยหน่อยรู้ป่ะ กูต้องเติมไปค่าไฟกูเดือนละ15,000ต่อเดือนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยถูกไหม15,000นะครับไอ้เหี้ย มึงรู้ว่าค่าไฟกูเดือนเท่าไหร่ ดูหน้าดิว่าไง อะไรมึงอยากจะโดนอีกเหรอเอาไปยกหนึ่ง จักขะทาวุธจักขะทาวุธทางเวทวัน
ไม่เอาแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
โอ้โห ให้มึงพักก่อน
ไป ไปแล้ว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 
ไม่ ห่วงร่างนะกี่ห่อ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ว่าคนละพันนี่มีคนเสียนะเชื่อไหมเพราะเขาหมดมากกว่าที่อื่น จริงไหม กูขอเพียงแค่แล้วแต่ศรัทธาเศษตังค์ของมึงก็พอแล้ว ในการที่มาช่วยค่าน้ำค่าไฟกูเพราะกูไม่ได้รวยไอ้เหี้ย รู้ป่ะ ไม่จริงหรอพอไหมเนี่ย เอาใหม่ไอสัตว์ ขันโอ้ยนี่ไปจริงไหมเนี่ยโอ้กลับสวย แหมอย่าลืมไปคุยสังขะนะกูเก่งรู้ไหม ทำไมไหนคุยกันดิ
ไม่อยากจะไปไงอยากจะอยู่ต่อ
ทำไม อะไรวะ อยากอยู่ต่อ ได้
เสียใจแล้วนะจะไปอ่ะเสียใจแล้วนะ
เดี๋ยวกูตีต่อไอ้สะ มันไม่ได้พูดอะไรมากูตีต่ออะไรสักขะทาวุทาสะขะทาวุทาสะขะทาวุทา สะขะทาวุทาไอ้สะจะอยู่ต่อไม่เมื่อไอ้เหี้ย กูรับปวดหัวกับเมื่อแล้วไอ้เส้นตีน นะ เวลากูจะเป็นคนดีหน่อยเหรอไม่ได้เลยไอ้สะ
ไปแล้ว
ไปแล้วแล้วเมื่อ สะขะทาวุทา สะขะทาวุทาเวสะภูสะไอ้สะ ไปยังวะอ่ะลุกมา กูนั่งก่อนนี้อ่ะ ไอ้สะกูเริ่มปวดหัวกับมึงแล้วอ่ะมึงนั่งปล่อยมัน ไอ้สะมึงกากูหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย จนกูต้องพูดภาษานี้แล้วปายา
ไปแล้วจ้ะ
อ้าวเหี้ยไปแล้วเหรอ ใช้ลิ้นก่อนครับ จริงๆอ่ะเวสาภูสาใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดเป็นภาษาต้องเวสาภูสา สะคาทาวุทา บายอ่านน้ำมนต์นะ ไปแล้วใช่ไหม
ไปจ้ะ
แน่นะ อย่าลืมท่องคานี้นะเวสาภูสาหรือเปล่าไหนท่องตามดิ
เวสาผู้สาจ้ะ
อีกหน่อย
เวสาผู้สาจ้ะ
โอเคหายแล้วมองตาหน่อยดิมองตาโก โอเค
กลัว
<laughs>
กลัว
กลัวมากไหม
กลัวมาก
จริงเหรอ หน้าตากูขี้เหร่ขนาดนั้นเลยเหรอ
น้อยใจ
ฮะ อะไรนะ น้อยใจเรื่องอะไร
ต้องไปไง
ต้องไปใช่ไหมไปเถอะ
จ้ะ
รู้ป่ะ เข้าใจไหม ไม่ต้องน้อยใจไปเกิดซะอิสระ รู้ป่ะ เข้าใจไหม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่ไปเพื่อทุกข์ไอ้เหี้ยเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นตุกเถิดรู้ไหมไอ้สัตว์กูจะกลายเป็นพม่าไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้มึง จะเป็นต่างด้าวไปแล้ว รู้ไหม
จ้ะ
ไม่ต้องน้อยใจไปเกิดเป็นคนซะรู้ไหม รักผัวเขาหรือไงหรือรักมัน ไม่รักก็ไปเถอะรู้ป่ะไม่ต้องกลับมานะ
จ้ะ
ไม่กลับนะอ่ะไปอ่านนะ เชิญ โอ้ปวดหัวเว้ยสัตว์ทางนี้ ไม่ต้องห่วงนะไอ้พวกรอยช้ำแรงต่างนะ มีแน่นอน
ลูกชายไม่เข้าเหรอ
ลูกชายพอแล้วไอ้เหี้ย ลูกชายบอกกูเข็ดแล้วไอ้สะ